What's up? What's up, mate? Hello.
Hello Hello
Hello.
Hello.
One, two, three.
One two three.
One, two, three, four.
Go.
Hello.
Hello.
Hello,
Hello everyone.
ใจ
ใจเจ้ามา
ฉันไม่ฉันไม่
ใน ใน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 วันนี้กันในใน
What's up?
What's up ใจเจ้ามา
What's up?
What's up ใจเจ้ามา
แม่งลงไป
แม่งไม่ลงไปอีก
Check one two.
Check one two.
What the fuck?
What the fuck?
ทำไปแล้วนี้
ทำไปแล้วนี้ ไม่เข้าไป Check one two.
What the fuck?
What the fuck?
ทำไปแล้วนี้
ทำไปแล้วนี้ Yes.
What the fuck?
What the fuck?
ทำไปแล้วนี้
ทำไปแล้วนี้ อ๋อ ฮัลโหล ฮัลโหล อะบะบู บะดะบะบะดะบู อ่ะบา เออ ไอ้ย ไอ้ สา
ฮัลโหล
สตาร์ ฮัลโหล อะบะบู บะ บู บา เอาละครับเออ ไอ้ไอ้ ไอ้ฮัลโหล อ่า ฮัลโหล
ฮัลโหล
ใช่ละ อะบะบู ไม่ใช่ชีวิตยังไงเนี่ย เอาละครับเออ ไอ้ ไอ้ ฮัลโหล ทำไมกูยิงตัวเอง ชิหายละทำไงวะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล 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 โอ้โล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 ไปที่อย่าไปที่เลยเราเคย เอา เฮ้ยเยี่ยมไปเลย ยอดเยี่ยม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  Hello my girl my lady Hello Hello Oh yeah เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Umamusume Pretty Derby
過ごしやすい季節になってきたな。お腹も空きやすくなって
อะไรมาต่อจากการปั้นน้องฮารุอุระระ
今日は何を食べようか。
ในรอบที่ไม่ได้ stream ไว้ ตัวที่สองตัวที่สองอันนี้จากชิบหายไอ้เหี้ยคือในรายการแข่งขัน Unity Cup ใช่ป่าวะ
うーん、なんかヘロヘロかも。
อีกสามอีกเจ็ดเทิร์นนะเราได้แข่ง Unity Cup ด้วยกันนะฮะตอนนี้เราก็จะพัฒนาน้องให้เก่งขึ้นโดยการทำมันไม่
力が出ないよ。一緒に頑張って。
เรียบร้อย
なんだろう、すっごく眠くて力が抜けて。
โอ้มาแล้วมาแล้วผมขอลูกสาวสีชมพู
力がバーンって溢れそう。
นี่นี่นี่
うーん、なんかヘロヘ
เฮ้ยไม่เอาไม่ได้
なんだろう、
ไม่ติด
すっごく。うーん。いち、に。
สายสุดไปเลย
今のうららは一緒に頑張って。
โอ้
なんだろう、すっごく眠くて。
เมื่อไหร่กูจะได้จีบสาวไอ้เหี้ยอู้ พระเจ้าหู ใหญ่มากๆ
ありゃりゃ。
เออ โลภมากมันจะลาภหาย คำกล่าวไว้ว่าโลภมากมันจะลาภหาย เพราะฉะนั้น กินลาบก่อนที่มันจะหายเด้อ
やりましょうか。
กินให้หมดเลยเด้อ
なんだろう、すっ。
โอ้ย สองไป
お出かけだ。
สวยมุมพงมาแบบบันบัด โอ้ย คีบตุ๊กตา เขาจะทำได้หรือไม่ด้วยสายตาอัน
ワクワクするね。
แข็งเอียงเขาจะจับตุ๊กตาได้หรือไม่ ตอนนี้ ในสปีดที่ธรรมดา ไปอย่างช้าๆอืม ดูสิมีอะไรติดมาด้วยโอ้นั่นเมจิโร่แมคควีนอ้าวเฮ้ย ได้ เฮ้ย โอ้ โห ใหญ่มากๆโอ้ จะปีกวัน โอ้ใหญ่ เฮ้ยชิบนี่ อ้าว แดกเลย กากเกินเฮีย
やったー、いっぱい取れたよ。
ทำไมที่ขี้ตุ๊กตาบ้านกูไม่เป็นอย่างนี้วะเฮีย บิ๊กวิน
うららー、やる気満。
อุ่นละลาเฮียรักชิบหายเฮีย เฮีย เฮีย เฮ้ย
ワクワクするね。
ตอนนี้อยู่ดีครับได้เปิดการแข่งขันแล้ว
始まる前からうららーな感じ。
ตอนนี้ทีมของเราจะประกอบไปด้วย แบมบู เมมโมรี่ วิ่งในตำแหน่ง วิ่งในสนามสปรินต์ตำแหน่งของเธอ ทำงี้ดีกว่า ต้องหาแน่เลย โอ้โห ฮัลโหลฮัลโหลแบมบู เมมโมรี่ วิ่งในตำแหน่ง วิ่งในสนามสปินตำแหน่งของเธอ ทำงี้ดีกว่า ต้องหาแน่เลย โอ้โห ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแบมบู เมมโมรี่ วิ่งในตำแหน่ง วิ่งในสนามสปิน ตำแหน่งของเธอ ทำงี้ดีกว่า ต้องหาแน่เลยฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแบมบู เมมโมรี่ วิ่งในตำแหน่ง วิ่งในสนามสปิน ตำแหน่งของเธอ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ฮัลโหล อ่า ฮัลโหล ฮัลโหล เออ อ่าละครับเอ้ย ดีถูกต้องถูกต้อง เออ นี่แหละที่ต้องการ อ่า อ่านะครับ เริ่มด้วยที่ Bamboo Memory นะครับ วิ่งในตำแหน่ง อะไรเซอร์เกอร์ สนามสปินนะครับ แล้วก็ตามต่อมาที่ พิโก เพคาซัส อ่าชื่อสวยงามมาก วิ่งในตำแหน่งสปินสนามสปินเช่นกัน แล้วก็ตำแหน่ง เลสเซอร์เกอร์เช่นกันด้วยนะฮะ ก็ต่อมาแน่นอนเป็นดาวดาวเด่นของเรา ไทคิชัตเทิล เธอวิ่งในสนามสปินแล้วก็ โอ้ยตากู ส่วนตำแหน่งของเธอนั้น เขาตำแหน่งยี่อะไรวะ ช่างมันเถอะ พูดทางทำเพลงนะ เรารีบไปเร็วๆดีกว่าสนามใหม่ตรงนี้ อักเดตดิจิทัลนะฮะ แล้วก็ไดวัสกาเลต ตัวสุดท้าย ยูคาโนะ มิจินะฮะ สนามกลางเรามีดาวเด่นอยู่ที่ โกโดรชิบุ ตามด้วย Nice Nature และ Light Shower สนามยาว นำทัพด้วย Special Week มาชิคาเนะ ฟุกุคิทารุ ชื่อยาวชิบหาย และ S Airbnb สนามบินแน่นอนมีลูกสาวสุดที่รักของเราฮารุอุระระปรบมือให้หน่อย เฮ้ยเย่ Smart Falcon ชินโกวินดี้ เอาละครับ โดยทีมนี้เราจะชนะหรือไม่
食べたから。
จากที่แปดเราจะขึ้นไปที่สองได้หรือไม่ ทีมศัตรูโอ้พระเจ้า พวกเธอมี เรามีโอกุริแคป แม่เจ้า และมาจักรพรรดิซิบรีบูรอบว้าวเราชนะเธอได้หรือไม่ ด้วยเกณฑ์ที่ต่ำเตี้ยเลยดินเราจะเสี่ยง เพื่อชัยชนะเราจะไปดูการแข่งขันหลักนะครับ อ่า หมายเลขหนึ่งฮารุอุระลักษ์ โอ้เธอดูรูปร่าง perfect เลยนะฮะตอนนี้ แล้วก็สมาร์ทฟาคอนที่สมทบลงมา ตัวสุดท้ายเป็นชินโกวินดี้ฮะ ตัวประกอบ โอ้ยนั่นโอกุริแคป โอ้นี่โอกุริแคปใช่ เราจะเรียกเธอว่าเจ้าอ้วน เธอนั้นกินเยอะมากๆจนตัวใหญ่บลุม เฮ้ยแล้วใครเอาโกเลแคปมาวิ่ง อย่างนี้ โอ้ยแค่โอกุริแคปวิ่งอย่างนี้
ダートでパワフルな走りが期待できますね。
ข้ามไปเถอะ ไม่สน อ่านะ แต่สแตทแล้ว ก็ตาย การแข่งขันยูนิตี้ครับได้เริ่มขึ้นแล้วณบัดนี้ เปิด ในที่สนามนาคายาม่า สนามดิน หนึ่งพันเมตร
いよいよ最終だいごレース、伸び盛りのアレットグランデ。
ตอนนี้เป็นเวลาที่ควรรอคอยมาทุกตัวเข้าเข้าสู่ใน
ここまで走り鍛えたメンバーの思いを胸に挑みます。
กรงทุกตัว
このレース最も人気を集めているのはオグリキャップ一番人気です。実力は負けておらず、
อ่า โอติแคปได้รับความนิยมในตอนนี้ที่สี่และที่สอง
にばん人気ごばん注目のハルウララいち枠いちばんの出走。
ที่สองนั้นเป็นมูนป๊อปแล้วก็ที่สี่นั้นฮารุละพวกเราเอง
チャンスデッドヒートに期待しましょう。
各ウマ娘ゲートに入って体勢整いました。
ผมถึงเป็นสถานที่เต็มไปด้วย ความ ความหวังและความอบอุ่นหัวใจ เริ่มวิ่งได้
今スタートが切られました。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。
สกิปพลาดฟอนลเดอร์ ได้โชว์ตำแหน่งแล้วตอนนี้
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
期待通りの結を出せるか。一番人気オグリキャップ、スマートファルコン快調に飛ばしていきます。
อืมลืมชื่อ ทีมของเรา
先頭集団を見ていきましょう。さあ、花に立ったのはスマートファルコン。
ได้ที่หนึ่งแล้ว เธอวิ่งอย่างสวยงามและเริ่มต้นได้อย่างได้เยี่ยม
このままリードすることができるか。いちコーナーからすでにコーナーへ向かっていきます。
แต่ skill ทะลุเราออกมาแล้วตอนเธอยังอยู่ที่แปด
先頭はスマートファルコン、単身で飛ばしていきます。
เธอทำได้หรือไม่ เธอจะเป็นของหวังของทีมได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้เพื่อนเพื่อนของเธอ
にばん手のを伺うのはシンコウウィンディ、ハルウララ上がっていきます。
นำหน้าให้เธอแล้ว
スタミナを切らさないか心配です。
ไม่เป็นไรถึง
スマートファルコン先頭に立ちました。
เธอก็รู้นะของเราจะอยู่ที่แปดหรือชัดเจนเราก็ยังรักเธออยู่ดี
続いてシンコウウィンディ、さんばん手にはきゅうばん、さらにはじゅうにばん、少し後ろからじゅうばん、それを見るようにオグリキャップ少し離れてごばん内には春うらら、その後ろからはちばん、よんばん、追走、後方にばん手にじゅういちばん、最後方ななばん、意気揚々と先頭を行きます。スマートファルコン、どうでしょうこの展開。
โอ้ ทุกคนกำลังวิ่งได้อย่างสวยงามนี่ไม่ใช่ ถึงครึ่งทางแล้วขยับมาครึ่งทางแล้ว ตำแหน่ง ตำแหน่งไล่ตามจะตามมาได้หรือไม่
下がってしまっているかもしれません。
จะตามมาหรือเปล่าจะวิ่ง
一息つけるといいですが。
集団が一つにまとまって混戦状態です。
นำหน้าหรือไม่ตอนนี้ฮารุระกำลังพยายามขึ้นมาแล้วโอ้โหเขาอยู่ที่ห้าเธออยู่ที่ห้า
前に抜け出すのは容易でなさそうです。
現在いちばん手はスマートファルコン、すぐに続いてシンコウウィンディ、いち馬身離れてじゅうにばん、だいよんコーナーを進んで直線へ向かう。
เธอนำคนที่แคปมี stat เยอะกว่าเธอตอนนี้ เอาละวิ่งวิ่งอย่างเดือด
勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。
ดูเดือดเลือดพล่าน อ่า ตัวละ
シンコウウィンディ、ここで抜け出した。
ได้ขึ้นได้สี่แล้วเธอทำได้หรือไม่โอ้เธอโดนมาตัวประกอบ
中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。
ตัวประกอบน้ำตัวประกอบน้ำเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
外を回っていったのは春うらら。ごばん、足色は衰えない。にひゃくを通過。
โอ้ตอนนี้ทีมของเรากำลังอยู่ใน
ごばん、リードはに馬身。にばん手争いはオグリキャップ、
เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยแค่วิ่งขึ้นมาแล้วมันจะได้ไม่รู้อูสเป็นปีศาจจริงโอ้โหเธอนำไปแล้วเรียบร้อยกู
シンコウウィンディ、春うらら、オグリキャップ、ごばんがゴール。
แตก
最終だいごレース、勝ったのはごばん。
อุ้ยแต่เธอก็ยังยิ้ม
これ以上ない結果をチームへ届けました。
อย่างน่ารัก
に着には
私頑張ったもんね。
เธอเป็นลูกสาวของผม เธอก็ยังเป็นที่รักของผมอยู่ดี และแพ้ไม่หมดเลย ไม่เป็นไร
負けちゃった。
แตก ไม่ แตก กินโปรตีนแล้วอยู่ในเอ
なんだろう、
อุ้ยอุ้ยตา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 ยเซอร์เซอร์นะปิดปิดนะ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 
で
อืมหลามุกจกเป็ด นี่ลูกสาวผม
行くの？
อย่ามองนะ
今のうららは。
อย่ามองด้วยความลับ
おう、遊ぼうぜ。人参たくさん。
โอ้ย หาวเป็นหมาเลยเหี้ย
見ててね、トレーナー。バビューンと一着取ってきちゃうから。
ครับ อืม อ่า ตอนนี้ ไป ลงแข่ง ลงแข่งตามที่ต้องการ
ここは負けられない一番人気
อ่าครับ
じゅうばんハルウラ。
เพราะเราอยู่หมายเลขสิบฮารุแล้ว
実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じてしまいます。
จะสตาร์ตี้จะชนะได้หรือไม่
この子の鋭い差し足が炸裂する。
เราจะส่งเธอไปวิ่ง อย่างงดงาม โอ้แต่เธอนำมาตัวอื่นมากเลยนะฮะ
出走だ。
แต่ที่ไหน แข่ง จี ทรี ซัปโปโรเดิร์ต ด้วยความยาว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร ในขณะนี้จะทำให้อารุระชนะได้หรือไม่ เราแพ้มาหลายตาติดแล้ว เธอทำได้หรือไม่
晴天のもとに開催される札幌レース場。降っては闇を繰り返した天気のため、馬場状態はやや重の発表です。
ด้วยความหวังของเรา โอ้ มาตัวอื่นสมกับเธอ เป็นโขเลยโอ้บูนป๊อปกลับมา
このくらい引き締まった馬場ですとスピードに乗りやすいですよ。
โอ้
さんばん人気はこの子です。
บูเรแคปกลับมาตบน้องอีกแล้วหรือไม่
きゅうばん、この評価は少し不満か。
แต่ตอนนี้เธอเต็มด้วยเต็มด้วยพลังนะฮะทะลุพลังเราเต็มด้วยพลังที่
にばん人気はこの子、オグリキャップ。威風堂々とスタートを待つのはこのウマ娘。
ถ่ายทอดสู่ผู้คนที่กำลังดูอยู่ในขณะนี้
いちばん人気春うらら。
私が一番期待しているウマ娘、気合い入れてほしいですね。
อ่า
ゲートイン完了、出走の準備が整いました。
เริ่มได้
今スタートが切られました。
โอ้คุณ
各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。
คุณก็เริ่มอย่างสวยงาม ไม่มีใคร
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
ไม่มีใครติดอะไร ตรงหน้าเกต
先行争いは桜爆心号、西のフラワー、
นี่กำลังอุ้ยเรือมาคิมโอนะมีเลยมีไม่เห็นเพิ่งจะเห็นโอ้โหกำลัง
ごばん、期待通りの結果を出せるか。いちばん人気春うらら、だいいちコーナー回ってだいにコーナー、
กำลังวิ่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 งอย่าง ดูเดือดเลือดพล่าน
桜爆心号、快調に飛ばして行きます。先頭は桜爆心号、単身で飛ばして行きます。
เธอกำลังวิ่งนำ
にばん手の位置で先頭を伺うのは
นำด้วยความโหดเหี้ยม
じゅういちばん、さんばん手には西のフラワー、よんばん手にはごばん、ごばん手よんばん、外から外から春うらら、に馬身さん馬身開いてオグリキャップ、その内並んでいちばん、
อ่าส่วนฮารุของเราอยู่ที่หก อยู่เธอที่หกแต่เธอก็แข็งแกร่งในสายตาผม
そしてさんばん、少し後ろからななばん、向こう上面に入って先頭は桜爆心号。
นี่เธอกำลังตาม ส่วนโอเคครับกำลังเดินมาโอ้โหเธอ
先頭は相変わらず桜爆心号、続いて
โอเคครับ ไล่ตามติดมาเรื่อยๆเธอน่ากลัวจริง
じゅういちばん、さんばん手にごばん、少し離れて西のフラワー、春うららごばん手、そしてその内を回って
เป็นตัวใหญ่ที่น่ากลัวมาก ส่วนฮารุของเราเจ้าตัวน้อยกำลังถูกไล่ต้อนอย่าง
よんばん、そしてその外を回ってオグリキャップ、いち馬身離れていちばん、外を回りますななばん、さんばん、
น่าหวาดหวั่นและน่ารักแต่เธอก็ยังสู้ต่อไปด้วยตำแหน่งที่ห้า
並んできた、外を回ってじゅうにばん、すぐに続いてにばん、
เธอกำลังวิ่งไปวิ่งไปใกล้ๆนำแล้วขึ้นที่สี่แล้วขึ้นที่สามแล้วจะขึ้นที่สองได้ไหมขึ้นที่สองไปแล้ว
後方にばん手にきゅうばん、じゅうよんばん、最後方からという体勢であります。だいよんコーナーカーブ、
勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。
ตอนนี้ นำซากุระ บักชิโอหรือไม่ตอนนี้เธอกำลังพบกับความท้าทายอันยิ่งใหญ่เธอนำเข้าไปแล้วที่หนึ่งเธอที่หนึ่ง
栄光までよんひゃく、先頭はリアストパワー、この直線勝負になるか。春うらら、ここで抜け出した春うらら、
วิ่งเข้าไปได้อย่างความแข็งแกร่งและความน่ารักและความสดใสของผู้คนกำลังพลุกพล่านขึ้นมาสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรจะเดินได้ดีมากกระโดดกระโดดกระโดดเข้าไปเร็วเร็วมากเร็วมากเข้าไปแล้วฮารุแล้วนะฮะ
負けられない、負けられないぞ。にひゃくを通過、爆心号春うらら、いいのはよん馬身、早い早い、先頭は春うらら、変わらない大楽勝だ。春うらら、ゴール板を駆け抜けた。これは見事な走り、春うらら
โอ้ การวิ่งที่ยอดเยี่ยมจริงฮารุแล้วเป็น
勝利を飾った。
ถือเป็นความหวังของเราและความตื่นเต้นนี้ได้ถ่ายทอดสู่ผู้คนที่กำลังดูในขณะนี้ทั้งที่ทั้งที่คนดูจริงไม่มี
に着は西のフラワー、さん着は桜爆心号。
ในทุกเลย ดีมากเก่งมากฮารุละเธอคือ ที่หนึ่งในใจ ถึงเราจะไม่ได้เธอในแรงเอแต่ กูก็จะปัดเรื่องของกู
なんだろう、すっごく眠く。
อีบ้า โอ้ยไปแล้ว
うーん、なんだろう。
ไปน้ำก่อนไปไปด้านไปเล่นเอาก่อน
海行くの？
นั่นแหละ ต่ออะไร
トレーニング。よし、やるぞ。
โอ้ดูสิ
いちにいちに。
เป็นเลย
張り切っていこう。
เอ๊ะ แย่ละ ในเวลาที่เราต้องจากกันแล้วก็ทดลอง stream นี้ถือว่า เป็นการสำเร็จหรือไม่ไม่รู้แต่ขอหยุดการ stream เพียงครั้งนี้เพราะว่าต้องทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่ใหญ่ยิ่ง คุณที่รับชมถึงจะไม่มีใครดูเลยแต่ก็ขอผู้ที่รับชม นาทีนี้ด้วย เสียงดังไม่ดัง โปรดคอมเมนต์มาทีหลังและติกูได้ ลาก่อนโชคดี